ต้องใช้คำว่าเสียดายนะครับ แต่ว่าไม่เสียใจนะเมื่อคืนนี้นะครับ ผลการแข่งขัน Arsenal กับนิวคาสเซิลเมื่อคืน 02:45 นาทีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับ มาเจอกันในวันพุธที่ 4 มกราคมครับ 2515 เมื่อคืน 02:45 เรามีนัดกันนะครับ เมื่อวานนี้ Arsenal เปิดรังเอมิเรตสเตเดียมนะครับ ท่ามกลางแฟนบอลกว่า 60,319 คนนะ เมื่อวานนี้ผู้ตัดสินก็คือ แอนดรูว์เมดลีย์นะครับ เดี๋ยวคงจะมีเรื่องมาคุยถึงผู้ตัดสินรายนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ หลายๆจังหวะนะครับ นิวคาสเซิลเมื่อวานนี้จากเอ็ดดี้ฮาวนะครับลูกทีมเอ็ดดี้ฮาวมาเจอ Arsenal ด้วย การวางตัวที่ในรูปแบบ 4-3-3 นะครับ แต่เล่นไปเล่นไปกลายเป็น 4-5-1 นะผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปครับ มีแดนเบิร์นเป็นแบ็กซ้าย มีคาเลนทิเปียแบ็กขวา คู่เซนเตอร์เป็น สเวนบอตแมนกับไฟเบียนแชร์นะครับกองกลาง 3 ตัวมีโจวิลล็อก มีบูโน่แกมเมไลท์นะครับ มี เชนลองสตาฟทางขวามีเมดเกลมารอน ทางซ้ายมีโจลิงตัน แล้วก็หน้าเป้าก็เป็นคาร์ลวินตัน คาร์ลวินตันเมื่อวานนี้ตอนแรกมีข่าวว่าเจ็บนะ แต่ว่า ฟิตกลับลงมาทันครับ ฝ่ายของเราครับมาในระบบ 4-3-3 นะ แต่เล่นไปเล่นไปก็เป็น 4-2-1-3 นะประมาณนี้นะครับ เมื่อวานมีแอรอนแซมเดลครับ แบ็คขวาเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายเป็นโอเล็กซานชิเอนโก คู่เซนเตอร์ก็เป็นวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากันเยสครับกองกลางมีโทมัสปาเตกานิชาก้า มาตินโอลินการ์ดทางซ้ายเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ แล้วก็ทางขวาเป็นบูโยซาก้า หน้าเป้าเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับ แต่เห็นได้ว่า 11 ตัวของเราเนี่ยจะเป็นชุดเดิมเลย เป็นชุดเดิมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ มีเปลี่ยนบ้างก็คือใน ตำแหน่งแบ็กซ้ายที่จะเป็นเคแลนเทนี่บ้างนะครับ แต่นอกนั้นเนี่ยสังเกตว่า 11 ตัวจะเป็นตัวเดิมล้วนๆเลย เมื่อวานนี้เปิดเกมมานะครับ Arsenal เนี่ยช่วง 10 นาทีแรกถือว่า เจาะซ้ายเจาะขวาเปิดเกมรุกได้ดีสร้างความกดดันได้ดีนะครับ แต่จังหวะจบประตูมันยังไม่มี หลังจากนั้น 10 นาทีเนี่ยต้องยอมรับว่านิวคาสเซิลเมื่อวานนี้มาดีมากนะครับ มาดีมากๆ ใครอาจจะบอกว่าเป็นมาอุดมาเป็นเล่นเกมรับ ก็เป็นสไตล์ครับ เป็นแท็กติกที่ว่ากุนซือของแต่ละคน เขาจะวางไปยังไง เพราะนั้นเราจะว่าเขาไม่ได้หรอกว่าอยู่ๆเอารถบัสมานิวคาสเซิลไม่เคยเล่นแบบนี้ อยู่ๆมาเล่นมารถบัส เมื่อวานถ้านิวคาสเซิลมาแบบบุกทะลุทะลวงนะครับ เมื่อวานนี้นิวคาสเซิลโดนเราแน่นอน นะ ก็ต้อง ชมเอ็ดดี้ฮาวนะครับว่าเขารู้ว่าเขาจะเล่นกับเราอย่างไร เขารู้ว่าจะรับมือสองข้างของเราอย่างไร เมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่าทั้งบูกาโยซาก้านะครับและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่โอกาสที่จะลากเลื้อยทำเกมมีน้อยมาก เพราะอะไรครับ พอจับบอลได้ปั๊บ อย่างสมมติบูกโยซาก้าจับบอลได้ปั๊บเนี่ย ไม่ได้จะเจอแค่แดนเบิร์นอย่างเดียว เจอทั้งโจวิลล็อกมาวิ่งไล่หนำซ้ำ โจลิงตันที่เล่นอยู่ข้างหน้าก็มาช่วยไล่ช่วยซ้อนด้วยเพราะฉะนั้นบูกโย ซาก้าเราจะเจอ2เจอ3ตลอดเกมเลยนะครับส่วนทางซ้ายเรามาร์ติเนลลี่ไม่ต้องห่วงครับไหนจะเจอทั้งคีแรนทิปเปียเนี่ยโอ้โหคีแรนทิปเปียเมื่อวานนี้ตัวตึง ถือว่าเป็นตัวตึงของนิวคาสเซิลจริงๆนะครับก็เป็นกำลังสำคัญไหนจะเจอเชนลองซาฟอีกอ่ะนะมิเกลออมรอนก็ลงมาไล่เพราะฉะนั้นทั้งบูกโยซาก้าทั้งมาร์ติเนลลี่ของเราเนี่ยเมื่อวานนี้เจอกัน 2-1 เจอ 3-1 ตลอดทั้งเกมต้องใช้คำว่าตลอดทั้งเกม มีช่วงท้ายๆบ้างครับที่ มีโอกาสที่จะหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษเปิดเข้ามาบ้างแต่ว่า ต้องยอมรับว่าแนวรับของนิวคาสเซิลเองเนี่ยทั้ง เฟเบียนแชร์ทั้งตัวของบอตแมนรวมทั้งถึง ตัวบรูโน่กิมาไลเนี่ยลงมาปั่นป่วนลงมาช่วยเกมรับมาแซะมาอะไรได้ตลอดเวลา โทมัสปาเต้ได้บอลบ่อยครับจ่ายก็พยายามจะจ่ายบอลบ่อยนะชินเชนโก้ก็พยายามที่จะมาเสริมมาอะไรแต่ว่า ช่องเป็นปิดบท น้อยครั้งมากที่ช่องระหว่างสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะเปิดแต่เมื่อวานนี้นิวคาสเซิลต้องยอมรับเลยว่าโอ้โห วินัยของเขาดีตำแหน่งเขาเป๊ะนะครับแล้วก็เข้าบอลค่อนข้างหนักแต่ไม่สกปรกผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับเป็นหนักในเกมอัดได้คืออัดนะต้องเอาให้อยู่อะไรประมาณนี้นะ ของเราเองก็ก้มหน้าก้มตาเล่นครับก้มหน้าก้มตาลุยตลอด จน90นาทีเราก็บุกตลอดนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมนะมิเกล อาร์เตต้ามั่นใจตั้งแต่ชุดนี้มากนะครับแต่การที่เราจะเล่นเกมบุกตลอดเวลาไม่ว่าจะกระเด็นกระดอนอะไรกลับมาเนี่ยนะนักเตะทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะ เล่นบอลอยู่ในเกมตลอดนะบูโยซาก้าห้ามโดนใบเหลืองนะครับตัวของวิลเลียมซาลิบ้าก็ห้ามโดนใบเหลืองนะ สองคนนี้ถ้าโดนใบเหลืองเมื่อไหร่ปั๊บ จะถูกห้ามแข่งทันทีเมื่อคืนนี้สองคนนี้ไม่โดนใบเหลือง กลายเป็นชินเชนโก้กลายเป็นกานิชก้าโอเดนกาและเอ็นเกเทียที่รับใบเหลืองไปแทนก็ถือว่ารอดตัวไปเพราะว่าซาลิบากับ บูโยซาก้าเนี่ยติดแล้ว4ใบถ้าโดนอีก5โดนใบที่5เนี่ย พักเลยแล้วก็สำคัญคือที่เราจะต้องเจอ2แมตช์จะเจอใครเดี๋ยวจะมาบอกนะครับจังหวะที่น่ากังขาก็คือจังหวะที่เราควรจะได้จุดโทษ2ครั้ง นะจังหวะที่ แดนเบิร์นนะครับ ไปเหนี่ยวเสื้อของ มากันเยสในเขตโทษในจังหวะที่เราได้เตะมุม มันยังไงมันก็ต้องฟาวอ่ะเพราะก่อนหน้านั้นจังหวะที่มาร์ตินโอเดนการ์ด ไปดึงเสื้อเขาตรงบริเวณกลางสนามนะครับแม้ผู้ตัดสินก็ให้ฟาวล์แล้วแม่งให้ใบเหลืองด้วยนะแต่ขณะที่ของเราเนี่ยในจังหวะจุดโทษแท้ๆมันไม่ให้แล้วทำไมเราไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มี VAR นะ ไม่มี VAR ทำไมไม่จับทำไมห้องผู้ตัดสินมึงหลับกันยังไงไว้หานะทำไมมึง ไม่ส่งสัญญาณ VAR มาทั้งที่มันเป็นช็อตสำคัญแล้วก็ภาพช้าภาพ slow motion ให้ดู ก็เห็นเลยว่าแม่งดึงเสื้อแทบจะขาดอ่ะเราก็ไม่เข้าใจนะ ก็ ถือว่า VAR ให้ประโยชน์กับนิวคาสเซิลละกันนะครับแล้วจังหวะแฮนด์บอลอีกนะจังหวะแฮนด์บอลอีกก็ไม่มีการดึง VAR กลับมาดูนะครับก็ถือว่า แต่ผู้ตัดสินคนนี้ แอนดรูเมดเล่เนี่ย โดนด่าโดนอะไรมาเยอะนะเพราะว่าหลายนัดเองเนี่ย ก็ตัดสินได้ค้านสายตาตัดสินได้ต่ำกว่ามาตรฐานของพรีเมียร์ลีกนะกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ช่วยไม่ได้จบเกมก็เสมอกันไปมิเกลอาร์เตต้าก็พยายามที่จะนะทั้งกระตุ้นลูกทีมทั้งหลายๆอย่างแล้ว จุดใหญ่เลยคือ ต้องบอกกันแล้วครับ เราไม่มีนักเตะที่จะมาเปลี่ยนเกมสังเกตเมื่อวานนี้ทั้งเกมมิเกลอาร์เตต้าส่งโทมิยาสุลงมาแทนเบนไวท์แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นตัวรุกอยู่ครบ คือมั่นใจแหละมั่นใจในทีมรุกแหละแต่ว่าเมื่อมองไปข้างสนามเนี่ยมองไปข้างสนามดูนักเตะตัวสำรองอย่างเงี้ย จะมีใครมีฟาบิโอเวียร่ามีโลคองกามีวามากินยอส แค่นี้จริงๆซึ่งลงไปมิเกลต้าคงมั่นใจว่าไม่สามารถที่จะไปพลิกเกมได้เลยเมื่อวานนี้ก็เลยเล่นกัน จน90 นาที แต่เขาคงดูแหละเพราะว่าหลังจากจบแมตช์นี้ Arsenal เองนะครับจะได้พักแล้วก็ ไปเตะอีกทีคืนวันจันทร์ก็คือ FA ครับนะ FA ครับที่จะไปเยือนออกฟอร์ดก็ถือว่า นักเตะชุดใหญ่น่าจะได้พักแหละน่าจะได้พักนะครับก็เลยคงจะให้เมื่อวานนี้ให้เล่นเต็มสตีฟให้เล่นเต็มสูบไปเลยนะ เพื่อที่ หลังจากจบ ออกฟอร์ดแล้วเนี่ยช่วงนี้ระหว่างเนี้ยก็จะมีการเรื่องของ การข่าวการย้ายตัวของทั้งเจ้าฟิลิกแล้วก็เป็นของมิไฮโลมูดิตนะครับซึ่งโอ้โหมันกำลังอยู่ในช่วง peak เข้าจุดช่วงสุดท้ายแล้วล่ะว่าจะได้ไม่ได้ก็คงจะรู้กันใน week นี้แหละนะครับแล้วก็หลังจากที่เตะกับออกฟอร์ดแล้วเนี่ย วันที่15นะผมวันที่15ตรงกับวันอะไรไม่รู้ คืนวันที่15นะครับ 5 ทุ่ม 50นั่นแหละครับแมตช์ใหญ่ที่เราพลาดไม่ได้ก็คือ เราต้องยกทีมบุกไปเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมที่เราเคยอัดมาเมื่อตอนต้นฤดูกาลนะครับและเขาก็จ้องล้างแค้นเราอยู่เพราะนั้น มันก็เป็นแมตช์สำคัญบอกแล้วตอนนี้เราเตะแมตช์มันสำคัญทุกแมตช์เลยจากการเสนอเมื่อวานนี้เราก็ทำให้ เราหนีแมนซิตี้ไปเป็น8แต้มนะแทนที่จะเป็น10ที่ใช้คำว่าเสียดายก็คือเสียดายตรงนี้แหละครับเสียดายตรงที่ว่าถ้ามันเป็น10มันก็จะแบบ นะช่องว่างมันจะกว้างขึ้นแล้วก็แมนซิตี้เองก็คงจะต้องมีความกดดันในการที่จะไล่ล่าเราแต่ในเมื่อมันเป็น8แล้วก็คือ8ก็ต้อง8อะทำไงได้8ก็ต้อง8แล้วก็ รอลุ้นแมนซิตี้ที่จะเตะหลังจากเราก็ดูที่ว่าเขาจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับก็ถือว่า โดยรวมเนี่ยเมื่อวานนี้นักเตะ Arsenal เล่นดีนะครับก็พยายามเล่นกันทุกคนนะเพียงแต่ว่าก็ต้องชื่นชม แท็กติกของเอ็ดดี้ฮาวที่ใส่ให้ลูกทีมนิวคาสเซิลในการสู้กับเราเมื่อวานนี้นะจังหวะที่แดนเบิร์นเมื่อวาน โดนดึงมากันเยสเราเนี่ย แกรี่เดวิลเองเนี่ยที่เป็นผู้บรรยายอยู่อ่ะซึ่งมันก็ไม่ค่อยชอบ Arsenal ไม่ชอบขี้หน้าเราเท่าไหร่นะมันยังบอกเลยว่ามันต้องควรจะเป็นจุดโทษ มันต้องควรจะเป็นจุดโทษนะครับหลายๆคนก็บอกเลยนะก็ ใช้คำว่าเสียดายดีกว่าครับที่เราไม่ได้2คะแนนแต่ก็ต้องยอมรับว่า เรายังไม่เจ๋งพอในการจบสกอร์เมื่อวานมีโอกาสยิงอยู่สักประมาณ 3-4 ครั้งนะครับแต่ก็ไม่ผ่านนิกโป๊ปนะอย่าลืมว่าเป้าหมายของเราตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยเป้าหมายของเราคือการกลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีก เพราะฉะนั้น ตอนนี้ มันมาไกลมากกว่านั้นแล้วก็คือโบนัสนะครับแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยแต่ว่าเรามาตอนนี้ก็ผมว่าถือมันเป็นโบนัสถือว่าเป็นการพัฒนาการที่ดีแล้วนะครับก็ มันก็ทำไงได้อะถ้วยพรีเมียร์ลีกมันมีถ้วยเดียวแต่มันมีหลายทีมที่อยากได้ <laughs> มันก็ต้องสู้กันจนหยดสุดท้ายจนแมตช์สุดท้ายจริงๆนะครับเกมนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ว่า ไม่ง่ายแต่ว่า เราก็ยังได้1แต้มประมาณนี้นะครับ ผู้คนคงเห็นแล้วว่า นิวคาสเซิลเขาเจ๋งแค่ไหนถ้าไม่เจ๋งจริงเขาไม่อยู่มันไม่ขึ้นมาอันดับ3ณตอนนี้ได้นะเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะไปตำหนินักเตะเลยไม่มีข้อไหนที่จะไปตำหนิอาร์เตต้าเลยนะครับเพราะว่าก็ทำได้เต็มที่แล้วว่ายอมรับเลยครับเมื่อวานนี้เรา เล่นใน แมตช์ที่ 17 เราเจอกับทีมทั้งหมดแล้ว17ทีมนะครับ ต้องยอมรับว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่เหนียวแน่นที่สุด ต้องใช้คำว่านี้เรายังไม่เจออีกทีมเดียวก็คือแมนซิตี้นะครับนอกนั้น16ทีมที่ผ่านมาเนี่ย ตามสายตาผมนะ เราเอาอยู่ทุกทีมแม้กระทั่งแมนยู ผมว่านะแม้กระทั่งแมนยูนะครับมีนิวคาสเซิลนี่แหละที่ถือว่า เหนียวแน่นที่สุดเลยในจำนวน 17 ทีมที่เราผ่านมา เพราะนั้นไม่แปลกใจครับที่ตอนนี้นิวคาสเซิลก็แข่ง 18 ชนะ 9 เสมอ 8 แล้วก็แพ้ 1 นะครับยิงไป 32 ลูกเสีย 11 แล้วก็มีตอนนี้มี 35 แต้ม เราก็ยังห่างแมนซิตี้อยู่ 8 นะแล้วก็ห่าง นิวคาสเซิลอยู่ 9 นะครับเพราะนั้น ไม่น่าเสียใจไม่น่าอะไรเลย กลับไป ซ้อมแท็กติก กลับไป ทำความเข้าใจเรียกขวัญเรียกกำลังใจคืนกลับมาให้ดีที่สุดครับเรียกความฟิตนะเมื่อวานนี้ตอนแรกนึกว่าจะเห็นสมิธโลได้ลงนะแหมก็ยังไม่เห็นแล้วก็ไม่มีชื่อ แม้กระทั่งเป็นตัวสำรองด้วยนะครับก็ คงจะต้องเอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันต่อเนาะ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับรู้สึกว่าเพจ Arsenal Thailand นะครับวันที่ 25 นะวันที่ 25 เนี่ยเดี๋ยวผมดูเช็คให้อีกทีนึง จะมี meeting มี meeting นะครับเดี๋ยวผมดู มาแล้วของพี่บอยนะ meeting แรกของปี 2023 นะครับ Arsenal Thailand Thailand Arsenal นะครับเพจ Arsenal in Thailand ของพี่บอยนะครับ จะมีการจัด meeting ของเราในวันอาทิตย์ทุกคนจดไว้นะครับใครสะดวกไปวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม นะ 22 มกราคมนะครับ บอลน่ะเริ่มเตะ 5 ทุ่มครึ่งแต่ว่างานจะเริ่ม 4 ทุ่มครึ่งนะสถานที่คือ Hope and Hope Craft Bar อยู่ตรง ลาดพร้าวฮิลนะลาดพร้าวฮิลตรงลาดพร้าวซอย 4 นะครับก็ MRT รู้สึกขึ้นไปก็จะเจอเลยค่าเข้างานคนละ 250 นะครับ จะรับแอลกอฮอล์ก็ได้หรือจะเป็นแอลกอฮอล์บวก snack หรือจะเป็นเครื่องดื่มบวก snack ก็ได้นะ250 ก็เข้าไปดูที่เพจของ Arsenal in Thailand ได้เลยรู้สึกว่าเขาจะจำกัดแค่ประมาณ100ท่าน นะครับจำกัดประมาณแค่100ท่านก็ ใครที่สะดวกอยากจะไปรวมตัวกันในนัดเจอกับแมนยูนะครับหลังจากที่เราเจอสเปอร์ปุ๊บแล้วเราก็จะไปเจอแมนยูต่อเพราะนั้นมันเป็น2แมตช์ที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะครับนะก็ ใครสะดวกก็ไปตามนั้นแล้วกันก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่บอยเขาหน่อยนะครับส่วนของเราก็อย่างที่บอกครับแมตช์ได้พักแล้วก็ไปเตะ FA ครับก็คงจะใช้ชุดเล็กชุดสำรองนะครับลงไปยืดเส้นยืดสายนะแล้วก็ แมตช์กับสเปอร์เดี๋ยวก็มาว่ากัน แมตช์กับสเปอร์ก็ห้ามติดใบเหลืองนะครับทั้งวิลเลียมซาลิบ้าแล้วก็บุกโยซาก้าเพราะถ้าติดใบเหลืองปุ้งแมตช์แมนยู ลงไม่ได้ทันทีโดนแบน1นัดทันทีนะก็เดี๋ยววันสองวันนี้ก็ต้องมาตามลุ้นนะครับว่า ตัวใหม่ที่กำลังคั่วอยู่ เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะถ้ามีก็จะรีบมาแจ้งมาบอกมากล่าวกันเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับบอลจะแพ้บอลจะเสมอบอลจะอะไรจะชนะไม่ว่าจะเหตุเกิดอะไรขึ้น ยังคงมาพบกับพี่น้องเหมือนเดิมนะครับเพราะอยากจะคุยอยากจะเล่าให้ฟังอยากจะมาเจอกันแต่ว่าก็ต้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้หน่อยละกันนะครับช่องมันจะได้อยู่ได้นานๆนะครับเจอกันใน EP หน้าสวัสดีครับ